ขายคอนโด The Vertical Aree ซอย หนึ่ง ใกล้รถไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบ เมตร ห้องขนาด สี่สิบจุดห้า ชั้น เก้า Fully Furnished แถมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง ขายเพียง ห้าจุดสาม ล้านบาท